สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความเชื่อและความมหัศจรรย์ของหมอวาส Amazing Tarot นะคะ วันนี้หมอวาดมีไพ่อยู่ด้วยกัน 3 กองด้วยกัน วันนี้เราจะมาดูดวงทายใจ Pick a deck Pick a card นะคะ ในหัวข้อที่ว่ารักของเรากำลังถึงทางตันแล้วใช่ไหม อาจจะด้วยการเขาเรียกว่าพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลง ความรู้สึกที่เปลี่ยนไป การไม่สื่อสาร การไม่พูดคุยกัน การที่เราไม่ได้มีเสียงหัวเราะหรือความสุข เจอกันก็ทะเลาะกันหรือเปล่า มันจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เราสับสน ถ้าเราสับสน คลิปนี้จะช่วยตอบโจทย์ในความรู้สึกของคุณให้นะคะ มาค่ะ คุณกำลังสับสนอยู่หรือเปล่า ตั้งจิตอธิษฐานเลือกกองไพ่ที่อยู่ตรงหน้า ไพ่มีด้วยกัน 3 กองนะคะ กองแรกหมอว่าจะมองว่าเป็นเปลวเทียนสีแดงนะคะ กองที่ 2 ลูกแก้วสีฟ้า กองที่ 3 นะคะ หินแกะสลักรูปเต่านะคะ เปลวเทียนสีแดง ลูกแก้วสีฟ้า น้องเต่า ตั้งจิตอธิษฐานเลือกกองไพ่ที่อยู่ตรงหน้า อย่าได้ลังเล การลังเลคือความฟุ้งซ่าน และคุณจะได้การพยากรณ์ที่คลาดเคลื่อน จากสิ่งที่เป็นจริงในเรื่องของความรู้สึกค่ะ หมอวาดให้เวลาตั้งจิตอธิษฐาน 5 วินาที ใครไม่พอหยุดพักก่อน เพื่อตั้งจิตให้สำเร็จ เชิญค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการตั้งจิตอธิษฐานหมอวาดขออนุญาตเก็บกองเปลวเทียนก่อนนะคะ เปลวเทียนสีแดงนะ เก็บกองลูกแก้วนะจ๊ะ รักเราถึงทางตันแล้วใช่ไหม ตั้งจิตอธิษฐาน อันนี้คือกองตั้งเต่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารักของเรานั้นกำลังถึงทางตันแล้วใช่ไหม เปิดใจกว้างๆค่ะ คุณตั้งจิตเลือกกองไพ่หมอว่าจะทำหน้าที่พยากรณ์อย่างเต็มที่ที่สุดนะคะ ความรักของคุณนั้นถามว่าถึงทางตันไหม ภาพรวมนะปัจจุบันมันเหมือนเรากำลังแก้วิกฤตสถานการณ์กอบกู้ความรู้สึก กอบกู้ในเรื่องของสิ่งที่มันผิดพลาดปัญหาคาราคาซังและต้องช่วยกัน คุณต้องช่วยกันนะคะ และให้มองย้อนกลับไปณวันแรกที่คุณคบกัน ว่าความรู้สึกของคุณนั้นเป็นอย่างไร เราเริ่มจากความมั่นคงทีละเล็กทีละน้อยทางความรู้สึกเนาะทีเนี้ยพอมันมาถึงจุดหนึ่งอะที่พอคบกันไปสักพักมันมีเวลามันก็ต้องมีอุปสรรคมันมีเรื่องของลิ้นกับฟันมันมีเรื่องของสิ่งต่างๆนานาที่มันเกิดขึ้นในความรู้สึกของคุณอะนะคะมันถึงเวลาแล้วที่คุณทั้งคู่จะต้องช่วยกันและ รับมือกับ ความรู้สึกที่มันกำลังเกิดขึ้น ถามว่าถึงทางตันไหมหมอวาดว่ามันยังแก้ไขได้ค่ะ มันยังสามารถที่จะหาทางออก แต่ต้องร่วมมือกันทั้งสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่ได้นะคะ ไพ่วงล้อแห่งโชคชะตาเกิดขึ้น นั่นหมายความว่าดวงจิตของคุณนั้นต้องร่วมมือกัน มันเป็นเขาเรียกว่ามันถึง เขาเรียกว่าเคยเห็นวงล้อแห่งโชคชะตาใช่ไหมคะ ช่วงหนึ่งเรามีความสุข สักพักมันก็จะเริ่มมีปัญหาเข้ามาจากอะไรก็ตาม แล้วพอเราแก้ไปได้เราก็จะพบความสุข สักพักมันก็จะกลับมา เขาเรียกว่ามันวนลูปกลับมาสู่ช่วงเวลาเดิมๆของ คู่ของเรา คู่ทุกคู่มักจะมีเรื่องให้ต้องฟันฝ่าอุปสรรค เขาเรียกวิบากกรรมของความรักนะคะ ดังนั้นมีสิทธิ์ที่คุณจะเจอแล้ววนลูปซ้ำแบบนี้ว่าอาจจะคนละเรื่อง แต่จังหวะเวลามันจะใกล้เคียงกัน 1 ปีเจอครั้ง 2 เดือน เดือนที่ 3 เจอครั้ง อะไรแบบนี้ลองสังเกตคู่ของเราดูนะคะ และถึงเวลาที่คุณก็กลับมาแก้ไข แล้วคุณก็ผ่านปัญหาใหญ่ๆมาได้ หรือว่าผ่านความรู้สึกที่มันไม่โอเคมาได้แล้วนะคะ คุณก็รู้สึกว่ามีความสุข คุณได้แก้ไข ทำไมคราวนี้ถึงจะไม่ใช้การร่วมมือกันอีกรอบคะ คู่นี้ถึงทางตันไหมบอกได้เลยว่ายังไม่ถึงนะคะ มันแค่เหมือนชะลอตัว มันแค่ชะลอของความรู้สึกเกิดขึ้น คุณทั้งคู่ต้องหันกลับมาเหลียวหันกลับมามองกันใหม่ แล้วก็ หันกลับมาจูงมือกันใหม่นะคะ มองทุกอย่างให้เป็นเหตุเป็นผลในเรื่องของความรักนะคะ อย่าเอาความรู้สึกเป็นแกนเป็นที่ตั้ง เอาเหตุและผล เราน้อยใจเขาด้วยเรื่องอะไร แต่ถ้าเขาทำงานอยู่แล้วเราไปนั่งน้อยใจ มันก็ไม่ใช่เรื่องถูกไหมคะ เพราะว่าตอนคบกันเราเป็นเด็ก แต่พอเราศึกษาลุยเรียนรู้เราผ่านการแก้ปัญหา เรากลายเป็นผู้ใหญ่แล้ว ดังนั้นนะคะ มันจะต้อง ช่วยเหลือและเข้าใจซึ่งกันและกัน คุณเคยผ่านมาแล้วจุดนี้นะคะ คนที่เลือกไพ่กองนี้ ครั้งนี้แค่ใจเย็นๆ แล้วหันกลับมาอีกครั้ง หันกลับมามองซึ่งกันและกันอย่างมีเหตุมีผล ยอมเสียสละ ยอมเสียความรู้สึกบางส่วน คำว่าเสียสละเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเสียสละความเป็นตัวเองนะคะ แค่เสียสละมุมมองของเรา ว่าเฮ้ยแบบนี้มันตึงเกินไปมันอีกฝ่ายหนึ่งเขากำลังทำอะไรอยู่ คือเราต้องเข้าใจ แต่การเข้าใจจะคุณเข้าใจฝ่ายเดียวไม่ได้ มันต้อง เข้าใจทั้งสองฝ่าย ต้องหันมาช่วยกันแก้ปัญหานะคะ จริงๆแล้วพวกคุณพูดคุยกันได้นะ แต่ทาง หมอว่านมองว่าความรู้สึกของคนที่ดูคลิปนี้มันจะออกไปแนวแบบว่าทำไมไม่เหมือนก่อน ทำไมไม่เอาใจใส่เราเหมือนก่อน ทำไมไม่ให้เวลาเราเหมือนก่อน ทำไมไม่โทรหาเราเหมือนก่อน ทำไมไม่พาเราไปเที่ยวเหมือนก่อน และทำไมคู่ของเราจึงไม่เหมือนคู่คนอื่น ขีดเส้นใต้เกิดการเปรียบเทียบทางเรื่องของความรู้สึกการดูแลเอาใจใส่ คนที่ดูคลิปนี้รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนะคะ อยู่ดีๆ ความรักความสัมพันธ์ก็เหมือนกับว่าไม่มีเรื่องจะคุยแล้ว คุยกันประโยคเดิมๆซ้ำๆ พอไม่มีเรื่องจะคุยมันก็เลยดูจืดชืด ดังนั้นสิ่งที่คุณจะต้องแก้คือแก้ที่ทั้งคุณทั้งคู่นั่นแหละค่ะนะคะ แล้วสุดท้ายคุณก็จะกลับมารักกันได้ หมอว่าการแก้ไขการพูดคุยกันอีกครั้ง ยังไม่ถึงทางตัน 100% น่าจะแค่ช่วยกันร่วมมือแก้ไขนะตั้งแต่คุณรู้สึกว่ามันมีปัญหา คุยกันแล้วก็ลองย้อนกลับไปว่าในวันแรกที่เรารักกันมันเป็นอย่างไรนะคะหมอว่าเชื่อว่าผ่านได้ยังไม่ถึงทางตันยังมีโอกาสพูดคุยยังมีโอกาสปรับความเข้าใจยังมีโอกาสที่จะแชร์มุมมองซึ่งกันและกันได้หมอว่าเชื่อว่าเป็นแบบนั้นทุกข์และสุขคู่นี้ผ่านกันมาเยอะลำบากก็มีเงินไม่สะดวกหยิบยืมกันก็มีแล้วมันเรื่องอะไรล่ะคะที่จะเอาความรู้สึกทำให้รู้สึกว่ากำลังจะถึงทางตันทั้งที่ถ้าคุณคิดแบบมีเหตุมีผลมันยังไปด้วยกันได้อยู่ตราบใดที่อีกฝ่ายยังไม่ได้มีใครนะคะและหยุดเปรียบเทียบอดีตปัจจุบันอนาคตนะคะและหยุดเปรียบเทียบคู่เราคู่คนอื่น ถ้าทำแบบนี้ได้แล้วหันหน้าเข้าหากันหมอว่าคิดว่าน่าจะลงเอยด้วยกันอย่างดีได้น่าจะมีการพูดคุยน่าจะมีการปรับความรู้สึกแล้วก็ ไปต่อได้ค่ะกองน้องเต่าไปต่อได้ค่ะแค่คุณสองคนร่วมมือกันแค่นั้นเอง ร่วมมือกันแค่นั้นเองตอนนี้ความรู้สึกอึดอัดต่างๆมันมาถึงประตูหน้าบ้านแล้วนะคะทำยังไงให้มีความสุขก็แค่ปรับความเข้าใจกันนะคะค่อยๆคุยกันความรักถ้าใช้ทิฐิ ถ้าใช้อารมณ์ไม่สำเร็จค่ะแต่ใช้เหตุผลคุยกันสบายๆอย่างมีเหตุมีผลฟังกันฟังเขาเขาฟังเราหมอวาดว่ามันก็โอเคได้คู่เนี้ยผ่านได้ไม่มีคำว่าทางตันค่ะดีใจด้วยสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้ถ้าคุณ มาเจอคลิปนี้นะไม่มีวันหมดอายุตราบใดที่คุณมาเจอคลิปนี้คลิปนี้คือคำตอบของปัจจุบันอารมณ์ปัจจุบันเหตุการณ์ปัจจุบันแม้ว่าคลิปนี้จะผ่านไปนานก็ตามความเชื่อโลกแห่งการพยากรณ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดึงดูดให้คุณมาเจอคลิปนี้โดยบังเอิญและคุณมาฟังหมอวาดนั่นหมายความว่าคุณยังหาทางออกได้อยู่ค่ะนะคะเป็นกำลังใจให้ฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe นะคะหมอว่าจะมาบอกดวงการทำยังไงให้ความรักของเราเสริมความรักแบบบอกดวงไปเรื่อยๆด้วยนะคะไปต่อค่ะเราไปต่อที่กองเปลวเทียนกันต่อนะคะ กองเปลวเทียนนะคะมาดูสิคะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะความรักความสัมพันธ์ของเรากำลังถึงทางตันแล้วใช่ไหมใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนเรามาทำคลิปนี้กันก่อนนะคะเปิดใจกว้างๆนะคะคลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุตราบใดที่คลิปนี้ผ่านไปนานแค่ไหนกี่ปีก็ตามถ้าคุณมาเจอคลิปนี้ในครั้งแรกหรือคุณนานไปแล้วคุณเพิ่งมาเจอคุณเล่นคลิปนี้แล้วนานไปคุณลืมแล้วแล้วคุณมาเจอคลิปนี้อีกรอบหนึ่งคุณมาเสี่ยงทายความรักอีกรอบหนึ่ง คำตอบก็จะเป็นคำตอบที่เป็นปัจจุบันเสมอนะคะไม่มีคำว่าเก่าสำหรับคลิปนี้คำตอบจะเป็นปัจจุบันอารมณ์ปัจจุบันเหตุการณ์ปัจจุบันแม้ว่าคลิปนี้จะผ่านไปนานแค่ไหนนะคะ บอกได้เลยนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณถึงทางตันแล้วใช่ไหม ไพ่ดูเหมือนว่า คุณทั้งคู่เหมือน ขอใช้คำว่าทั้งคู่นะกำลังรู้สึกว่าเหมือนทางตันทั้งคู่ เหมือนกับอารมณ์ประมาณว่า เฮ้ย อีกไม่นานคงเลิก อารมณ์ประมาณนี้ทั้งคู่ ถ้าคุณบอกว่าคุณคิดฝ่ายเดียวไม่จริงค่ะ อีกฝ่ายก็คิดเหมือนกัน นั่นแสดงว่าคุณทั้งคู่มีอารมณ์และความรู้สึกเหมือนคล้ายกัน มากๆว่ามันคงถึงทางตัน สิ่งเดียวที่คุณจะทำได้นะคะ ก็คือ นิ่งนอนใจได้ไหม ปล่อยให้มันไปตามดวงตามชะตากรรม ตามความรู้สึกได้ไหม ถ้าปล่อยไปบอกได้เลยว่าคลิปนี้ ครู่นี้ กองนี้เลิกกันค่ะ อ้าว ทำไมหมอว่านมองแบบนั้น เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ เพราะคุณทั้งคู่คิดเหมือนกันแล้วว่ามันถึงทางตันด้วยกันทั้งคู่แล้วค่ะ The Fool ขึ้นแผ่นแรกนั่นคือเราทำอะไรอยู่ เรารักกันหรือเปล่า เฮ้ย เราอยู่ด้วยกันนี้เรามีความสุขจริงหรือเปล่า คุณกำลังตั้งปริศนาคำถามในความรู้สึกของคุณเกิดขึ้น เฮ้ย มันว่างเปล่า มันจะไปต่อได้ไหม มันคุ้มค่าที่จะจับไปต่อหรือเปล่า ชีวิตทั้งชีวิตต้องอยู่กับคนนี้หรือเปล่า คุณเกิดปริศนา question mark กับความรู้สึกแล้ว ถามว่าใบแรกเนี่ย มันก็คือความรู้สึกเหมือนกับจะเป็นทางตันทั้งคู่นะคะ แต่ตัวคนที่ดูคลิปนี้บางทีไม่ได้อยากเลิกนะคะ ยังคงมีความรู้สึกที่ดี แต่ คุณอย่าลืมว่าเขาก็แอบคิดเหมือนกันว่ามันถึงทางตันหรือเปล่า เพราะที่ผ่านมา เขามองว่าเขาก็ทำเต็มที่แล้ว คุณก็มองว่าคุณทำเต็มที่แล้ว และที่ผ่านมามันก็ดีใช่ไหม คุณนึกถึงจุดข้อดี แต่บางทีก็มีปัญหาบางอย่างที่มันคาราคาซังที่ไม่ได้รับการแก้ไขในคู่ชีวิตของคุณ ในความสัมพันธ์ในความรักของคุณ ถึงแม้คุณจะอยู่ด้วยกันมีอารมณ์หึงหวงกันบ้างนะคะ แต่ตอนนี้ก็ดูเหมือนลดน้อยลง ตอนนี้คุณรู้สึกแบบว่ามีความในใจเกิดขึ้นแต่ก็ไม่ได้พูด หรือถ้ามีปัญหากันมาก็ไม่ได้เคลียร์กันให้จบ ปล่อยให้ทุกข์ใจข้ามวันข้ามคืน คือเหมือนกับว่าหยวนหยวนตื่นมาให้มันลืมๆกันไป แต่จริงๆแล้วปัญหาก็คงยังสถิตอยู่ในตัวคุณและอยู่ในใจคุณทั้งคู่นะคะ เป็นดาบทิ่มแทงใจอยู่ แล้วก็เป็นดาบทิ่มแทงใจเขาเช่นกัน สิ่งแรกที่คู่นี้ต้องรีบทำคือการเคลียร์ปัญหาเก่าๆ พูดคุยในการเคลียร์ปัญหาเก่าๆนะคะ และฟังเขา เขาฟังเราด้วย ตั้งใจอารมณ์บรรยากาศดีๆ และพูดคุยกัน แต่แบบคู่นี้แปลก คือคุยกันแล้วชอบคิดมาก คุยกันแล้วชอบดึงอดีตกลับมาผสมกับปัจจุบัน ตีรวนไปอนาคต มันก็ไม่แปลกที่คุณทั้งคู่จะรู้สึกว่าเราสองคนกำลังถึงทางตันนะคะ และไพ่10เหรียญกับไพ่10ถ้วยเกิดขึ้น คุณเคยรักกันมากนะ คุณจำได้หรือเปล่า คุณเคยช่วยเหลือเรื่องของ ให้คำปรึกษาที่ดีซึ่งกันและกันปรารถนาดี แล้วก็เคยแม้กระทั่งที่จะวางแผนชีวิตร่วมกัน ไม่ว่าจะทำธุรกิจร่วมกัน หรือว่าจะแต่งงานกัน หรือว่าจะรักกันให้ยืนยาว หรือว่าไปทำบุญกัน คุณผ่านตรงนี้มาแล้ว แล้วทำไม สิ่งที่คุณผ่านมามันกลายเป็นอดีต และผลลัพธ์ปัจจุบันมันถึงเหมือนกับว่าเรากำลังจะมาถึงทางตัน นะคะ มันบอกได้เลยว่า มันมีทั้งถ้อยทีถ้อยอาศัยผ่านกันมาแล้ว แล้วสุดท้ายมันก็กำลังถึงทางตันจริงๆด้วย คู่นี้ต้องพูดคุยแก้ปัญหาปมความมีอีโก้ในตัวเองนะคะ และเรื่องอะไรก็ควรเคลียร์ให้จบแล้วก็อย่าเอากลับมาคิดอย่ากลับเอามาพูดซ้ำได้แล้ว หญิงก็เป็นดาบชายก็เป็นดาบ ความรักคู่ของคุณไม่ว่าจะเป็นความรักในกลุ่มไหนก็ตาม หญิงรักหญิงชายรักชาย หรือแม้กระทั่งหญิงชายทั่วไป บอกได้เลยว่าคู่ของคุณน่ะ พอจะคุยกันนิดหน่อยก็ตั้งความรู้สึกที่เป็นอารมณ์ส่วนตัวขึ้นมาแล้ว ไม่ยอมกันขึ้นมาแล้วต้องมีเหตุมีผลนะคะ แล้วคู่ของคุณจะต้องไปทำบุญร่วมกันบ่อยๆด้วยนะคะ มันจะได้เย็นๆนิ่งๆมีสมาธิกว่านี้ The Lover ความรักมันเคยมีนะ อย่างที่หมอวาดเรียนไป แต่ทำไมตอนนี้มันขึ้น Strength ทำไมตอนนี้มันขึ้นต้องตัดสิน ทำไมมันครั้งนี้มันขึ้นว่า จะเอายังไงดี และเต็มไปด้วยอารมณ์ของความคิดมากเต็มไปหมด ถ้าพูดคุยกันให้เคลียร์จะถือว่าดี แต่ถ้าคุยกันไม่เคลียร์ไม่อาจจะประมาณ4เดือนนี้หรือว่าอาจจะมีปัญหาใหญ่เกิดขึ้น ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้นับไปอีก4เดือนข้างหน้า อาจจะมีโอกาสทะเลาะกันแรง ดังนั้นนะคะ หมอวาดขอบอกให้คู่นี้รีบคุยเคลียร์ปัญหาเก่า และอย่ากลับเอามารื้อฟื้นอีกใครผิดพลาดเรื่องเก่าๆช่างมันค่ะ โยนทิ้งกดชักโครกได้แล้วนะ และอย่าเอาเรื่องใหม่เรื่องเก่ากลับมาพูดคุยกัน และรีบแก้โดยด่วน ถ้าไม่แก้คู่นี้มีโอกาสพบเจอทางตันของความรู้สึก และพอถึงเวลานั้น คนที่เสียใจที่สุดบอกได้เลย คือคนที่ดูคลิปนี้อยู่ค่ะ คือคนที่ดูคลิปนี้อยู่เพราะคุณยังรักเขาอยู่ในใจลึกๆคุณแค่รู้สึกกำลังเหมือนทางตัน แต่คุณก็ไม่ได้อยากให้มันตันใช่ไหมคะ ถ้าใช่ลองพูดคุยในบรรยากาศที่สบาย เคลียร์ปัญหากัน แล้วเราจับมือกันเดินใหม่ไหมนะคะ แล้วคุณต้องพูดในอารมณ์ที่แบบเหมือน คุยแบบถ้อยทีถ้อยอาศัย เหมือนคุณคุยกับเพื่อนสนิทก็ไม่ได้ เหมือนคุณคุยกับคนที่มีวัยสูงกว่าก็ต้องมีเหตุมีผล และในขณะเดียวกันคุณก็ต้องมีบทออดอ้อนฉอเราะแบบเด็กอ้อน คือคุณจะต้องคุยแบบครบรส คุยกันแบบแต่อย่าให้มีความขุ่นมัว คุยกันแบบแย่กันไปแย่กันมา แต่ต้องไม่ใช่แย่เรื่องที่มันจะทำให้เกิดประเด็นของปัญหา และเอาปัญหามาคุยหาจุดลงตัวและสัญญากันใหม่นะคะ ไม่งั้นคู่นี้ไม่เกิน4เดือนข้างหน้าอาจจะมีปัญหาทะเลาะกันรุนแรง ถ้าคุณเจอคลิปนี้อยู่นะ นับไปเลยต้องระมัดระวังมันถึงทางตันแล้วมันจะหดหู่หดหู่หดหู่ลงเรื่อยๆ เป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe ติดตามเพราะหมอว่าจะมาดูว่าความรักของคุณราศีของคุณนั้นน่ะหมอว่าทำเสร็จแล้วด้วยนะ แต่หมอว่าจะทำให้ทุกเดือนว่าควรจะทำบุญเสริมดวงความรักแบบไหนที่มันเฉพาะเดือนนั้นและราศีนั้นๆเป็นกำลังใจให้ค่ะสำหรับคนที่เลือกกองเปลวเทียนนี้นะคะไปต่อค่ะรีบแก้ปัญหานะคะเราไปดูกองต่อไปกองลูกแก้วนะคะกองลูกแก้วมา กองลูกแก้วว่ายังไงกับความรักของคุณนะคะความรักของเราถึงทางตันแล้วใช่ไหมความสัมพันธ์ของเราถึงทางตันแล้วใช่ไหมคนที่เลือกกองลูกแก้วทำใจสบายๆเปิดใจกว้างๆด้วยนะคะคลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุนะคะตราบใดที่คุณมาเจอคลิปนี้นะคะนั่นหมายความว่า อารมณ์ความรู้สึกของคุณ มันก็จะตอบโจทย์ไปเรื่อยๆนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมาเจอคลิปนี้คลิปนี้จะผ่านไปนานแค่ไหนกี่ปีกี่เดือนก็ตามแต่ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้ในครั้งแรกนั่นคือคำตอบในปัจจุบันอารมณ์ปัจจุบันและความรู้สึกปัจจุบันของคุณเสมอหรือคุณเคยทำคลิปนี้ไปแล้วแล้วผ่านไปนานแสนนานจนคุณลืมแล้วว่าคุณเคยเลือกกองไพ่กองไหนคุณสามารถทำซ้ำเพื่อหาคำตอบให้กับตัวเองได้ค่ะคุณสามารถทำได้นะคะ มาเรามาดูกันนะคะคนที่เลือกกองลูกแก้วความสัมพันธ์ของเราดูดวงทายใจกำลังถึงทางตันแล้วใช่ไหม มันมีความหลากหลายมัน มีใครหรือสภาพแวดล้อมเข้ามาทำให้ความรักของคุณน่ะ มันเหมือนกับว่า มาทำให้พวกคุณน่ะ เขาเรียกว่าถึงทางตันได้ไหมก็ใช่นะคือมันมีสิ่งแวดล้อมพูดคุยสิ่งแวดล้อมที่เขาไปเจอเพื่อนแล้วมันมีความสุขกว่าอยู่กับเรานะคะหรือว่าไปเจอสภาพแวดล้อมที่มาดูมีความสุขจนไม่อยากอยู่กับเราถ้าเจอเราเราต้องมานั่งทะเลาะกันนะคะหรือบางครั้งทำงานจนเพลินจนไม่อยากจะพูดคุยกับคุณแล้วคุณก็งอนก็ไม่มีเหตุมีผลหรือเปล่าอันนี้หมอว่าขอเตือนว่าคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะอารมณ์และความรู้สึกของคุณน่ะจริงๆแล้วอ่ะมันถึงทางตันไหม มันมีเหตุผลมันไม่ใช่เหตุผลของคนสองคนโดยส่วนใหญ่ด้วยนะมันเป็นเหตุผลจากสภาพแวดล้อมรอบตัวทั้งเขาและสภาพแวดล้อมรอบตัวของเราของเขาก็มีกิจกรรมทำมีงานทำมีนู่นนี่นั่นตัวคุณก็มีกิจกรรมทำแต่พอมาถึงเวลาที่ต้องอยู่ด้วยกันทำไมมันต้องมานั่งงอนกันทะเลาะกันหรือเวลาให้กันน้อยคุณก็ไปโทษเนี่ยติดคุณติดเล่นมือถือนะคุณติดเพื่อนนะเขาก็โทษคุณนะพออยู่ด้วยกันก็เอาแต่ช้อปปิ้งนะอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีสภาพแวดล้อมมาบั่นทอนความรู้สึกของคนคู่นี้ด้วยจนทำให้รู้สึกและไม่พูดกันนะว่าเฮ้ยมันรักกันอยู่หรือเปล่าวะทำไมมันไม่ค่อยมีความสุขเลยเนี่ยคู่ลูกแก้วเนี่ยมักจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วถ้าถามว่าไพ่ใบแรกเป็นยังไงแล้วจะมี3ดาบแบบนี้บอกได้เลยความรักของคุณเนี่ยกำลังจะมีบุคคลที่3หรือเขาเรียกว่ารักสามเศร้าหรือว่าใครก็ตาม อาจจะเข้ามาขายขนมจีบทางเขาหรืออาจจะมาเข้ามาขายขนมจีบทางเราก็ได้มันทำให้เกิดช้อยหมอวาดบอกแล้วคนที่เลือกคลิปนี้กองนี้นะคะนั่นหมายความว่าสิ่งแวดล้อมข้างนอกมีอิทธิพลต่อความรู้สึกด้วยจะทำให้ตันหรือไม่ตันทางความรู้สึกของรักของเราเนี่ยมันมาจากอิทธิพลภายนอกด้วย นะ และเขาก็อาจจะคิดนู่นนี่นั่นหลายๆอย่างตัวคุณก็มีความเป็นอีโก้มีความเป็นทั้งแบบเดี๋ยวอารมณ์ดีเดี๋ยวก็ทำงานคือคู่ของคุณน่ะจริงๆแล้วอ่ะ หาเวลาอยู่ด้วยกันดีกว่า ทีนี้คุณถ้าคุณบอกว่าโอ๊ยก็อยู่ด้วยกันทุกวันแล้วใส่ใจกันหรือเปล่า ถ้าอยู่ห่างกันใส่ใจกันหรือเปล่าถ้าอยู่ในบ้านในชายคาเดียวกันแล้วใส่ใจกันหรือเปล่าไม่ใช่ต่างคนต่างก้มหน้าเล่นมือถือทำกิจกรรมที่ชอบของตัวเองนั่นแหละค่ะถึงได้บอกว่าสิ่งแวดล้อมมันมีอิทธิพลต่อพวกคุณและพวกคุณก็ปล่อยให้มันเป็นแบบนี้มาสักพักใหญ่ๆแล้วดังนั้นถามว่าความรักของคุณน่ะถึงทางตันไหมถ้าอยู่ในความสัมพันธ์ที่อยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ปรารถนาดีให้พวกคุณรักกันแต่พวกคุณเนี่ยอาจจะรู้สึก มันเหมือนกับแบบว่าต่างคนต่างคิดต่างคนต่างมุมมองต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างไปชอบสิ่งอื่นมากกว่าหมอว่าให้ตัดเรื่องของผู้ใหญ่ออกไปให้เอาแค่พวกคุณกับสิ่งแวดล้อมรอบตัวคุณเพื่อนเขาเพื่อนเราแบบนี้แค่นั้นพอนะคะ และบอกได้เลยว่ามีอิทธิพลต่อความรู้สึกของคุณถามว่าความรักของคุณทั้งคู่มีโอกาสไปต่อได้ไหมหมอว่าบอกว่าไปต่อ ลำบากเพราะต่างคนต่างมีมุมมองของตัวเองไม่ได้ยอมกันคุณกับเขาอะจริงๆแล้วอะถ้าไพ่ออกมาแบบนี้ดวงออกมาแบบนี้เหมือนหันหลังให้กันแต่ไม่ได้โกรธกันแต่หันหลังให้กันเพราะว่า ชอบใช้ชีวิตในแบบของตัวเองอีกทิศทางหนึ่งคุณก็ชอบใช้ชีวิตในแบบของตัวเองในอีกทิศทางหนึ่งแต่เราอยู่ในสถานะคู่รัก แต่ต่างคนต่างมีแนวทางของตัวเองและพอใจกับสิ่งแวดล้อมของตัวเองมันก็ไม่ต่างอะไรกับคำว่าโสดนะ ถูกไหมเพราะฉะนั้นคุณทั้งคู่จึงควรหันกลับเข้ามาพูดคุยกัน แบบไม่ต้องมีเหตุผลมากแซวแย่ หยอกแค่นี้พอทำอะไรแบบ ไม่ต้องมีกฎเกณฑ์บ้างเช่นอยากไปไหนไม่ต้องวางแผนล่วงหน้าคือคุณพร้อมไหมเราไปเที่ยวกันคำว่าไม่วางแผนล่วงหน้านั่นหมายความว่าเอาแค่ใกล้ๆแต่ถ้าอยากไปไกลๆก็วางเป็นบิ๊กโปรเจกต์เราจะไปเที่ยวปีละ1ครั้งนะต่างจังหวัดนะไปทะเลนะ3เดือนเราไปเที่ยวทีนะคุณต้องวางแผนร่วมกันแบบนี้ให้จะได้มีจุดที่มันมาเป็น รวมบรรจบกันบ้างในเรื่องของความรู้สึกทำแบบนี้แต่ก่อนคุณก็เป็นได้ทำไมคราวนี้ถึงต่างคนต่างอยู่ ถามว่ามันถึงทางตันไหมมันถึงทางตันเพราะอิทธิพลภายนอกและตัวของคุณเองมากกว่านะคะและหมอวาดมองว่าถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไป มันจะเหมือนว่าต่างคนต่างอยู่ แล้วพอมีใครเข้ามาก็สามารถเปิดใจเรียนรู้กันได้แบบเป็นในๆแบบเป็นนัยยะสำคัญคือ ก็ไม่ได้สนใจกัน ก็ลองคุยกับคนอื่น ก็ไม่ได้คิดอะไร ก็เรายังเป็นแฟนกันอยู่ คนอื่นเข้ามาก็แค่คุย วางเขาไปแค่เพื่อน แต่สุดท้ายคำว่าเพื่อนมันกลายเป็นพี่น้องท้องติดกันก็ได้ ถูกไหมคะ หรือเพื่อนที่สนิทเกินกว่าเหตุก็ได้ จำเอาไว้คู่นี้นะ ไม่ต้องมีกฎเกณฑ์ตายตัวมาก ไม่ต้องว่าฉันยุ่งคุณยุ่ง หาเวลาอยู่ด้วยกัน ทำอะไรที่มันไร้สาระกันบ้าง หยอกกันบ้าง ทำกับข้าวอะไรที่มันดูไม่มีสมเหตุสมผล อยากทำอะไรทำ อยากทำอะไรให้เขากิน อยากให้เขาช่วยปอกอะไรก็มาช่วย คือทำอะไรที่มันแบบเหมือนมาแชร์ความรู้สึกกันบ้าง ไม่ต้องไปกินอาหารตามสั่งชั้นจานคุณจาน ปิ้งย่างพูดคุยกันบ้าง ถ้าไม่มีเรื่องคุยก็เปิดคลิปวิดีโออะไรสักคลิปนึง หรือว่าข่าวอะไรแล้วก็มาถกมาคุยกันบ้าง เอาเรื่องของคนอื่นนั่นแหละมาคุยกันบ้าง ข่าวดารา ข่าวไปเที่ยว ข่าวเว็บท่องเที่ยว ข่าวของยูทูบเบอร์หลายๆท่าน เอามาคุยกันบ้าง ไม่ใช่ต่างคนต่างมองคนละทิศทางแบบนี้ หาอะไรมาแชร์กันบ้าง มันจะได้มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด แล้วถามว่าคู่นี้มีโอกาสเลิกกันไหม บอกได้เลยว่ามีโอกาสเลิกกัน เพราะมีคนอื่นเข้ามาในชีวิต และคิดว่าไม่น่ามีอะไรก็เปิดใจคุยๆกันไป ไอ้นี่แหละค่ะ คือปัญหาในภายหลัง และบั่นทอนในภายหลังแน่นอนนะคะ คนที่ดูคลิปนี้อยู่ทำตามหมอวาดบอกไปแก้ตรงจุดนี้ซะ ถ้าไม่แก้คู่ของคุณอาจมีโอกาสถึงทางตันแล้วต่างคนต่างไป เพราะว่าไม่มีความสุขซึ่งกันและกันแล้ว แต่ก็ไม่ได้ทะเลาะกัน แต่ว่าต่างคนต่างไม่มีความสุขด้วยเหตุและผล เหตุและผลของเขาอาจจะแอบแฝงไปด้วยคือ มันไม่มีความสุขแล้วอะ มันไม่ได้รักกันแล้วอะ ก็แยกกันไปแล้วกัน ไปหาคนที่เหมาะสมเจอกันดีกว่า ซึ่งเขาอาจจะมีอยู่แล้วก็ได้ ดังนั้นต้องระมัดระวังค่ะ ต้องระมัดระวัง อย่ามีอีโก้ ความรักมีอีโก้ไม่ได้ ต้องฟังฉัน ต้องฟังเขา เขาต้องฟังคุณ คุณต้องฟังเขา หรือว่าต่างคนต่างมีอิทธิฤทธิ์ไม่ได้แล้ว คู่นี้เนี่ย ดาบใส่กันตลอดเลย ทำอะไรที่มันไร้สาระบ้างก็ได้ อยู่ดีๆ อยากทำอะไรทะลึ่งตึงตังบ้างก็ได้ หรืออยากทำอะไรที่มันดูแบบไม่ใช่คุณบ้างก็ได้ เพื่อให้เขาหันกลับมาสนใจ หรือเราหันให้เขาหันมาสนใจ เขาก็เริ่มสนใจเรา เราก็เริ่มสนใจในสิ่งที่เขาเป็นไปกับเพื่อนเขาบ้าง ไปกับเพื่อนเราบ้าง อันนี้แหละค่ะ มันต้องเป็นแบบนี้แล้ว ถ้าอิทธิพลภายนอกมีความสำคัญต่อความรักของคุณ คุณจำเป็นต้องไปแชร์ทุกเรื่องของเขา และเขาก็ควรมาแชร์ทุกเรื่องของคุณ รีบแก้ไขนะคะ ไม่งั้นอาจจะมีบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้อง บั่นทอนความรัก หรือดึงความรักไป หรือบุคคลอื่นอาจจะทำให้เกิดการเปรียบเทียบความรักของคู่คุณและมีปัญหาได้ มีโอกาสมีปัญหาแต่ยังไม่ถึงทางตันแบบที่สุดหรอกค่ะ แต่ใจน่ะ มันเหมือนไม่ใส่ใจกันแล้ว ต้องระมัดระวังนะ ต้องระมัดระวังตราบใดที่ยังเป็นคู่กันอยู่ แต่ถ้าเขาไปจากเราแล้วนั่นหมายความว่าไม่มีโอกาสหวนคืนนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีความสุขที่จะอยู่ด้วยกันก็ไม่แปลกก็ไม่จำเป็น แล้วก็ไม่แปลกเลยที่จะทำไมจะต้องกลับมาในเมื่อ รู้อยู่แล้วว่าคบกับคนนี้ก็ต้องไม่มีความสุขเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง รีบเปลี่ยนแปลงก่อนมันจะสายเกินไป ฝากไว้ให้คิด ฝากไว้ให้พิจารณา และคลิปหน้าของหมอว่าจะทำคลิปเรื่องของความรักในเรื่องของการแบบทำบุญแบบไหนเสริมดวงความรัก ในแต่ละราศีหมอว่าทำทุกเดือน เพราะฉะนั้นกด Subscribe ไว้ทำเอาไว้ดีกว่าไม่ทำบางครั้งความรักพอเสียไปแล้วเราก็ทุกข์ใจ ตอนมีไม่เห็นค่าพอจากไปแล้วทุกข์เหลือเกินนะคะ ดังนั้นเราอย่าให้เกิดวันนั้น เราสามารถเสริมเคล็ดเสริมโชคชะตาได้เสริมง่าย ๆ ไปทำบุญทำทานสร้างบารมีแค่นั้นเองนะคะ เราทำแบบนี้แบบบำรุงพระพุทธศาสนาด้วยช่วยเหลือเด็กกำพร้ามูลนิธิต่างๆ ที่เขาต้องการวัสดุอุปกรณ์ในการช่วยคนป่วยอันนี้แหละค่ะ แต่มันต้องดูแต่ละเดือนว่าเดือนของนั้นของคุณน่ะเหมาะกับทำอะไรแล้วมัน 100%เข้าใจเนาะฝากติดตามไว้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ด้วยรักและปรารถนาดีหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับความสัมพันธ์ของใครก็ตามที่กำลังมีปัญหาได้หาทางออกแห่งความรู้สึกค่ะ ฝากไว้ให้คิดเสมอนะคะ หมอว่าเต็มที่และเต็มทุกการพยากรณ์ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักเพจ Facebook ชื่อเดียวกันดูดวงหมอวาดยิปซีมิติจันทร์ค่ะสำหรับวันนี้ด้วยรักและปรารถนาดีบ๊ายบาย